ดีมาชุดดีเนี่ยฮะมัดชุดเนี่ยไหม ถอยอย่าถอยตรงพลิกออกข้าง อ่า มัดชุดแล้วดีแล้วอ่าดีแล้ว อ่าลงนวมได้ประโยชน์เก็บคางน้องใหม่เก็บคางแล้วโต้ขวาตรงฮุกตรงอ่ะตรงฮุกตรง ตรงฮุกตรงตรงจะหมัดเดียวที่ลูกมาหมัดเดียวไม่เอาตรงฮุกตรง ไม่เป็นไร มีเหตุการณ์เซฟมึนนิดหน่อยไม่เป็นไร อืม ดีก้าวไปต่อยเรื่อยฮะพอต่อยฮุกซ้ายขวาตามเลย เอาค้ำไม่ปัดนะลูก เอามือขวาเอาค้ำแล้วปัดต่อยเลยปัดซ้ายแล้วต่อยเลยเร็ว สอนไปแล้ว น่าเห็นไหมปัดแล้วเข้าไหมเล่า ปัดเลยปัดแล้วต่อยเลยเห็นไหม